เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ OPPO A หนึ่ง หนึ่ง S ในราคาเริ่มต้น ห้าพัน บาท กับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์จอลื่นไหล เก้าสิบ เฮิรตซ์ หกจุดห้า นิ้ว พร้อมกล้อง เอ ไอ สาม ตัว ชิปเซ็ต Snapdragon สี่หกศูนย์ Lenovo เตรียมเปิดตัว ThinkBook Plus โน้ตบุ๊กจอ สิบเจ็ด นิ้ว มาพร้อมกับหน้าจอที่ สอง มีมาให้ด้วยนะครับ ใช้งาน Graphics Tablet ได้เป็นอย่างดีเลย Exynos สองสองศูนย์ศูนย์ โชว์ประสิทธิภาพ ซี พี ยู และ จี พี ยู แรงขึ้นไม่มากนะครับ แต่ประมวลผล เอ ไอ ดีขึ้นถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แอล จี ส่งท้ายปีด้วยลำโพงบลูทูธพกพาใหม่ล่าสุดนะครับ ในชื่อว่า แอล จี X Boom สามร้อยหกสิบ มอบเสียงโอบล้อมทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาจัดเต็มทุกความสนุกในทุกปาร์ตี้ครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับผู้ข่าวที่คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือแบรนด์ Oppo ในราคาที่ประหยัดบ้าง รวมถึงชิปเซ็ต Exynos ที่โชว์พลัง เอ ไอ มากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย แต่ก่อนรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับล่าสุดทาง Oppo ประเทศจีนได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือราคาย่อมเยารุ่นใหม่ตระกูล A Series ในชื่อว่า OPPO A หนึ่ง หนึ่ง S ออกมาเพิ่มเติมนะครับความพรีเมียมและราคาที่สบายกระเป๋าตัวนี้จะมาพร้อมกับสเปคที่ครบครัน OPPO A หนึ่ง หนึ่ง S ตัวนี้จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูพรีเมียมตามฉบับของโทรศัพท์มือถือ OPPO A Series โดยหน้าจอไร้ขอบเจาะรูนะครับ มาพร้อมกับกล้องหน้า ฝาหลังตัวนี้เงางามนะครับ ลงโค้งแบบ ทรี ดี กระชับมือ จุดโดดเด่นก็คือแบตเตอรี่ที่ให้มามากถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็วถึง สิบแปด วัตต์ Fast Charging ผ่านพอร์ตการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C มาพร้อมกับหน้าจอ เอช ดี Plus ขนาด หกจุดห้า นิ้วรองรับ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ประมวลผลด้วยชิปเซ็ต Snapdragon สี่หกศูนย์ จับคู่กับ แรม สี่ กิก แล้วก็ แปด กิก ส่วน ROM อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และติดตั้งกล้องหลังมา สาม ตัว เอ ไอ Triple Camera ได้แก่กล้องเลนส์หลักนะครับ สิบสาม ล้านพิกเซล มาโคร สอง ล้านพิกเซล และ Depth Sensor สอง ล้านพิกเซลครับ OPPO A หนึ่ง หนึ่ง S ตัวนี้นั้นจะมีให้เลือกทั้งหมด สอง สีได้แก่สีขาวและสีดำครับโดยเริ่มวางจำหน่ายในประเทศจีนตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับ มี สอง รุ่นแบ่งตามแรมและก็หน่วยความจำครับ โดยรุ่นแรกแรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ ห้าพันสามร้อย บาท ในขณะที่อีกหนึ่งรุ่นคือแรม แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ หกพันสามร้อย บาทครับ ถือว่าเป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นจาก Oppo ที่มีความน่าสนใจพอสมควรเลยทีเดียวครับ มาที่ทาง Lenovo นะครับ ช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมาโน้ตบุ๊กระดับเทพที่มีหน้าจอแยกในตัวเนี่ยก็มีใช้งานที่น่าสนใจหลายรุ่นเหมือนกันนะครับทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยมีความสะดวกมากขึ้นทั้งจอบนจอล่างนะครับ ล่าสุด Lenovo ThinkBook Plus นะครับที่มาพร้อมกับจอแยก แปด นิ้วต่างหาก อยู่ที่ทางด้านขวาของคีย์บอร์ด โดยตัวนี้เน้นการใช้งานด้าน Graphic Tablet ครับสำหรับการวาดภาพ design art โดยเฉพาะเลยสำหรับโน้ตบุ๊ก Lenovo ThinkBook Plus ตัวนี้นะครับแม้ว่าจะยังไม่มีข้อมูลอย่างเป็นทางการว่า Lenovo จะมีสเปคยังไงอะไรยังไง แต่เบื้องต้นรู้แน่ๆว่าเขามาพร้อมกับหน้าจอเลนส์หลักเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะครับขอบบางมาก แล้วก็จอแยกต่างหากที่มีขนาด แปด นิ้วนะครับ แล้วก็จะมีแท่นปุ่มคีย์แพดให้ด้วย จากภาพจะเห็นได้ว่าตัวเครื่องเนี่ยมีปากกา stylus ที่รองรับด้วยนะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานกราฟิกแบบเต็มที่เลย โดยปากกา stylus เนี่ยก็สามารถจะเขียนเขียนขีดได้อย่างสบายๆนะครับ ก็จะมีแอปที่รองรับด้วย ตัวนี้จะมี ยู เอส บี Type C สอง พอร์ตนะครับ Type A สอง พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ต พร้อมกับพอร์ตกลมนะครับสำหรับการชาร์จไฟให้กับ Windows สิบเอ็ด คาดว่า Lenovo น่าจะเปิดตัว ThinkBook Plus นะครับภายในงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะจัดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมปีหน้า ไว้ถ้ามีความเคลื่อนไหวมากกว่านี้หรือข้อมูลมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ ต้องบอกเลยว่าข่าวนี้น่าสนใจสำหรับใครนะครับที่อยากใช้ Samsung ที่ใช้ชิปเซ็ต Exynos สองสองศูนย์ศูนย์ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยข่าวข่าวเกี่ยวกับชิปเซ็ตตัวนี้ค่อนข้างเงียบหายไปพอสมควร ก็มีข่าวหลุดมาแต่ทาง MediaTek แล้วก็ Qualcomm นะครับที่แย่งพื้นที่สื่อกันไปเนาะ ล่าสุดนะครับมีข้อมูลประสิทธิภาพของ Exynos สองสองศูนย์ศูนย์ หลุดออกมาแล้วนะครับ โดยทำความแรง จี พี ยู และ ซี พี ยู เนี่ยตรงนี้ยังไม่อัปเดตมามากมายนักนะครับ แต่จุดที่เด่นของรุ่นนี้ก็คือ เอ ไอ เนี่ยแหละ เขาบอกว่า ตัว Exynos สองสองศูนย์ศูนย์ เนี่ยทาง Samsung ที่ได้ เอ เอ็ม ดี มาช่วยพัฒนาในส่วนของ จี พี ยู จะมีประสิทธิภาพที่แรงทั้ง ซี พี ยู และ จี พี ยู เนี่ยเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ เมื่อเทียบกับชิปเซ็ตเรือธงของบริษัทรุ่นก่อนอย่าง Exynos สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ เนี่ยถือว่าพัฒนาไปไม่ค่อยก้าวกระโดดเท่าไหร่นักนะครับ แต่ในส่วนของ Neural Processing Unit หรือว่า เอ็น พี ยู เนี่ยที่มีการรับผิดชอบในเรื่องของปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ นะครับนั้นตัว Exynos สองสองศูนย์ศูนย์ เนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีกว่า Exynos สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ รุ่นก่อนถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งการที่มี เอ็น พี ยู ที่เร็วและแรงกว่าเดิมนั้นจะเข้ามาช่วยประมวลผลสั่งงาน ผู้ช่วยอัจฉริยะอย่าง Google Assistant Bixby นั้นได้ไวขึ้นนะครับ รวมถึง เอ ไอ ที่มีความประมวลผลในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยชาญฉลาดมากขึ้น โดย Samsung เนี่ยมีตัวแผนนะครับที่จะเปิดตัว Exynos สองสองศูนย์ ในช่วงไตรมาสแรกของปีหน้า ส่วนสเปคและฟีเจอร์รวมถึงการใช้งาน ตรงนี้เนี่ยยังไม่มีการยืนยันนะครับว่าอุณหภูมิจะร้อนไหมอะไรยังไงนะครับก็ต้องมารออัปเดตเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับข่าวคราวนี้ครับ ปิดท้ายข่าวด้วยอุปกรณ์พิเศษของทาง แอล จี นะครับ ที่ชื่อว่า แอล จี X-Boom สามร้อยหกสิบ นะครับ รุ่น อาร์ พี สี่ ตัวนี้เป็นเทคโนโลยี แล้วก็มีฟีเจอร์อัจฉริยะที่เหมาะสมนะครับ ในการเติมเต็มให้กับงานปาร์ตี้ครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นลำโพง นอกจากจะเป็นลำโพงที่ให้ความชัดในเรื่องของเสียงนะครับ และความกระหึ่มถึง สามร้อยหกสิบ องศาแล้ว เขาบอกว่าแบตเตอรี่นั้นใช้งานได้ยาวนานถึง สิบ ชั่วโมงนะครับ ทำการเชื่อมต่อลำโพงแบบไร้สายได้นะครับ ด้วย Wireless Party Link นอกจากนี้มีฟังก์ชันในการเชื่อมต่อ Bluetooth ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ แอล จี X-Boom สามหกศูนย์ รุ่นใหม่ตัวนี้เนี่ยก็จะมีให้เลือกในเรื่องของการพกพาได้ง่ายด้วยนะครับ เพราะขนาดไม่หนักไม่ใหญ่เกินไปนะครับ โดยรวมถือว่าดี ราคาล่ะตัวนี้เนี่ยมีราคาเปิดตัวในต่างประเทศนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โดยมีให้เลือกสองสีนะครับ สีเขียวแล้วก็สีที่ออกเป็นแบบบัจจดีนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอันนึงที่เราจะมาฝากกันนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ครับ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไปช่องเราเป็น Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย